สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้ก็มีกันในเกมPoke Saga นะครับวันนี้ก็มาต่อกัน EP ที่ 25 นะครับก็มาปั้น ID ใหม่กันต่อนะฮะสำหรับEP นี้นะครับ โอเคก็ก่อนจะเล่นก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกัน สำหรับด่านแรกครับ episode แรกก็คือจบไปแล้วนะจนถึงด่านโครงกระดูกมังกรนะครับ ก็เดี๋ยวมาดันพลังกันก่อนเพราะว่า อยากให้พลังมันมากกว่านี้เนาะ โอเคเรามากวาดล้างนะครับ ยิมกันดีกว่านะฮะ ก็เป้าหมายของคลิปนี้ก็ประมาณให้ได้สัก 500,000 นะ 500,000 จะไหวหรือเปล่านะฮะหรือเกือบถึงก็พอ อันนี้กวาดได้3นะครับ กวาดไปก่อนนะฮะไล่กวาดไป โอเคประมาณนี้ สุดท้ายมันสู้ไม่ไหวนะครับต่อเลยมีอะไรทำได้อีกบ้างนะฮะที่ผมก็จะเคลียร์ภารกิจสนุกก่อนนะผมต้องการฟาร์มของนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเคลียร์พบแล้วก็เอาพลังกายไปใช้กับด่านผจญภัยกันต่อนะฮะ คือผมยังมีด่านผจญภัยที่ยังไม่ได้เก็บอีกนะที่มันเป็นด่านยากอะ่ะมันยังเหลือประมาณ4ด่านมั้งระดับยากเนาะ ส่วนด่านปกติเนี่ยคือผ่านหมดละสำหรับ เมืองแรก นี้รับของก่อน จากเมื่อวานไม่ได้มารับเลย สุ่มฟรีด้วย ตอนนี้ผมก็ขาดเพชรอีกประมาณ 5,000 นะ ก็จะสุ่มการันตีอีก1ตัวนะครับ การันตีรอบนี้น่าจะประมาณที่ 25,000 เพชรนะ ตอนนี้ผมการันตีไปแล้ว2ตัวนะฮะ โอเคแล้วก็ มารับของกันก่อน ได้อีก200นะครับ โอ้โหยังไม่ถึงหมื่น โอเคได้มา45แต้มแล้ว เดี๋ยวดูซิลงอะไรได้อีก ไปอัพพลังก่อน เต็มเต็ม เต็มหมดเลยเต็มอันนี้อ๋อนี่อัพได้แล้ว60แล้วครับ ตอนนี้กำลังเห่อลิซาดอน X นะฮะ เมกาผม พอเป็นร่างเมกานี่ประโยชน์ขึ้นเยอะนะฮะ damage มันแรงขึ้นแหละนะฮะ โอ้โหเจ้ายุงเรา อันนี้ก็เป็นตัวเทพอีกตัวนี้ผมได้มานะฮะ ตัวยุงนี่ใช้ได้นะครับอยู่ทีมแมลงหรือต่อสู้ก็ได้นะครับ เล่นได้หมดโอ้โหทองไม่พอ ตายตาย ไม่เหลือละประเด็น อ่ะ ก็เดี๋ยวไปเล่นหมวดอื่นกันดีกว่านะครับเอาหาของก่อนโหไม่มีละ อ่ะ เล่นการแข่งโลก ก็ไม่ได้เต็มหมดละ อ่ะเล่นหมวดนี้แล้วกันรีได้1ครั้งเดี๋ยวรีก่อน ก็เล่น auto ไปเลยนะฮะ auto ไปเลยส่วนใหญ่หมวดนี้มันจะได้พวกหินรี stat ได้เยอะนะฮะผมได้หินรี stat บ่อยนะครับ ที่เป็นหินสีฟ้านะฮะ หินสายฟ้าผมได้เยอะตรงนี้ก็จะมีหินสายฟ้าแจกเหมือนกัน เห็นไหมฮะ แล้วก็ได้พวกบัตร EXP อะไรพวกนี้แหละแล้วก็เด้งทองด้วย โอเคพอได้ตายไป1เนี่ยมันจะได้หินรี status นะครับผมหรือหินสายฟ้านั่นเองนะฮะ ตรงนี้ก็จะได้นะครับสำหรับใครที่อยากเอาไปรี stat ตัวเองก็มาเล่นโหมดนี้ได้นะครับ ก็มีทั้งหมด15ด่านนะ ก็ถ้าเกิดว่าพลังลดหรือว่าตายเนี่ยจะต้องใช้แต้มสีเงินนะฮะในการเพิ่มพลังนะเพิ่มพลังจะใช้10แต้มนะแต่ถ้าชุบชีวิตเนี่ยจะใช้40ด้วยกันนะฮะ แล้วก็นำแต้มสีทองเนี่ยไปแลกของที่ร้านค้าได้นะมันก็จะมีของพวก limited อะไรประมาณนี้แหละก็ไปดูกันได้ รู้สึกว่าเซิร์ฟ626นี่ มิวทูเกราะจะเกลื่อนมากนะครับ แต่ผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะมิวทูเกราะผมเฉยๆนะฮะ อ่ะโอเคน่าจะตายหมดนะครับน่าจะสู้ไม่ไหว wave นี้ อ่ะออกครับไปเล่น นั่นดีกว่า tower ต่อสู้ดีกว่า ก็อ่ะไปเริ่มที่ด่านเท่าไหร่เดี๋ยวรับ buff ก่อนนะฮะ buff นี้ไม่ต้องรับ buff เลือดนะเปิดกล่องโอเคอู้ได้นั่นมาเยอะเหมือนกัน อ่ะมาเริ่มด่าน17เลยนะครับ สูงสุดนี้น่าจะชั้น27ป่ะ25 27ที่เคยเล่นมานะอ่ะชุดนี้แหละนะครับ ก็เก่งพอตัวนะฮะพอได้ ถึงจะคือผมเล่นมาเลเวล61เนี่ยผม ยังฟอร์มทีมธาตุไม่ได้เลยนะ <laughs> ผมขาดเลเล่ตัวเดียวเนี่ยเดี๋ยวผมรอกิจกรรมสุ่มทาปูเลเล่นะแล้วผมก็จะสุ่มเขาเอาเข้ามาอยู่ในทีมแล้วครับ ตอนนี้จัดได้แค่ทีมนี้แหละเป็นทีมผสมนะฮะผมคิดว่าผมเล่นทีมผสมผมก็สมดุลได้นะ อยู่ที่ว่าเราเลือกตัวละครไหนเนาะ ก็ลอง โอ้โหแม่งอ่านไปเข้าอ๋อมันเป็นบัฟอมตะอยู่ ก็สำหรับใครที่ยังฟอร์มทีมไม่เป็นก็ไปดูคลิปย้อนหลังผมนะผมก็อธิบายไว้นะฮะไม่ได้เชิงสอนหรอกแค่แนะนำแล้วกันพูดเราจะไม่พูดว่าสอนนะ เราจะพูด ว่าแนะนำแล้วกันนะเพราะว่าทุกคนก็เล่นเป็นกันหมดแล้ว แต่บางครั้งเทคนิคบางอย่างคนนี้รู้คนนี้ไม่รู้ก็ถือว่าเอามาแชร์กันนะครับ ผมก็เป็นอีกคนนึงที่เอามาแชร์กันนะครับ อ่ะโอเคชั้นที่29อ่ะ บอกไม่ไหวนะอ่ะเดี๋ยวสู้ก่อนมันเหลืออีกนิดเดียวนะมันเหลือแต้มอีกหน่อยเดียวนะครับวิตินี่เนี่ยผมจะตีให้มันจบไปก่อน ไม่งั้นมันจะคาราคาซังอยู่ที่ชั้น29นะ ถ้าเกิดผมผ่านอันนี้ไปเนี่ยผมจะได้สถิติใหม่คือ31นะ อ่ะ เมื่อกี้โดนวิตินี่ตบซะ โอ้โหดูดิ อัดไม่เข้าเลยนะโอ้โหเอาได้อยู่เว้ย ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย ทีนึง โอเค ก็ถือว่าทำได้นะครับ31ว้าสถิติใหม่ พลังแค่นี้เองนะฮะ ก็มาได้ไกลแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับอ่ะเหรียญไม่ถึงด้วย อ่ะโอเคจบที่31ก็เล่นต่อไม่ได้ละเราไปเล่นหมวดอื่นกันบ้างนะครับ ก็ยังเหลืออะไรบ้างอ่ะเหลือพวกชะตาศัตรูใช่ไหมยังไม่ได้บู๊เลยนะฮะพวก PK ต่อสู้ยังไม่ได้สู้นะฮะ โปเกมอนเนี่ยชะตาดีกว่านะฮะน่าจะต้องลงชะตาศัตรูละ ค้างโอเคมาละ อ่ะโอ้โหมีเมโลเวต้าด้วยนะฮะ เมโลเวต้าอาร์ซีอูดนะครับโอ้เขาได้อาร์ซีอูดแล้วเหรอ เลเวล67ได้อาร์ซีอูดแล้วเหรอวะเนี่ยทำไมได้ไวจังวะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยเขาที่เขาจะได้อาร์ซีอูดมาใช้งาน เลเวล67เองได้อาร์ซีอูดแล้วเหรอหรือว่าเขาสุ่มกาชาได้นะครับหรือว่าสายเติมนะฮะ เพราะว่าชิปอาร์ซีอูดเนี่ยมันได้น้อยนะครับจะต้องเป็นอันดับ1นะจะได้10ใบนะฮะ โอเคผมแม่งเอาเรื่องเหมือนกันเนี่ยถ้าพายุทรายเนี่ย แสดงว่าเป็นอาร์ซิอุสธาตุหินป่ะ ที่ปล่อย buff ทรายได้นะครับ กลัวที่ไหนล่ะครับ ไปละหนึ่ง <laughs> เฮ้ยโอ้โหมาดีครับถ้าต่อสู้ครับอาร์ซิอุสแพ้ต่อสู้นะ นี่ไงโดนไปดีธาตุทรายไอ้ธาตุหินก็แพ้อุ้ยโอ้โห งานเข้าละ เก็บไปหนึ่งตัวก่อนอ่ะครับเหลือกิราติน่าตัวเดียวครับ เอาดี โอ้โห เอาดี เอาดี เอาดีโอเค ก็ชนะไปนะครับ โอเค ตัวหนึ่งนะครับ ตัวเดิมหรือเปล่า ลืมชื่อไม่ได้อ่านชื่อ โอเคตัวใหม่ โอ้โห มีตัวป่วนอย่างซุยคุนนะครับแล้วก็มีตัวอึดอยู่ตรงกลางตัวหนึ่งนะมันตัวรับ damage นะฮะ น่าจะเป็นเวอริซอนสักอย่างนะจำชื่อไม่ได้ละ มันจะมีอันนี้จะเป็นสายป้องกัน ทางเวทนะถ้าคาบาเลออนที่เป็นสีฟ้าจะเป็นป้องกันกายภาพโคตรถึกตัวนั้น เก็บซุยคุนก่อนเลย โอเค โอเคมารับ buff แทนแล้วครับนี่ไงรับ buff แทนรับ buff แทน สุบเข้าไปโอ้โหอัดไม่เข้าเว้ยอึดโคตร เอ้ยโอ้โหโดน แล้วยังไงอะแล้วยังไงเหลือตัวเดียวครับ เหลือตัวบาชโมเมกาครับมาเด้ ลองดู เขาเรียกว่าอะไร อยากโดนหรือไงนะฮะมา ก็ล่าสุดครับเมื่อเช้าผมเพิ่งลงคลิปในส่วนของเกี่ยวกับระบบธาตุนะ ก็การชนะแพ้ทางระบบธาตุนะฮะ ลองไปดูกันได้นะนั่นน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะเอาโปเกมอนธาตุไหนไปสู้ดีนะฮะ ก็ลองดูครับเป็นวิทยาทานแล้วกันนะ ก็ทำไว้ให้นะครับ ก็เลือกธาตุชนะทางเลือกถูกมีชัยไปกว่าครึ่งนะฮะถึงพลังน้อยกว่าก็ชนะได้นะฮะผมลองมาแล้วนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปหาทองกันนิดนึงนะฮะโดยการตีคริสตัลกันดีกว่านะฮะตอนนี้ ไม่มีทองจะไป up skill เลยนะฮะ ต่อสู้หินเหล็กมังกรโอเคได้อยู่ผมมีมังกรกับต่อสู้นะฮะ ก็มีแค่พิกาชูอโรล่าที่ไม่ใช่ damage ได้เปรียบแต่ก็พอสู้ได้ โอ้โหอัดแค่10,000 20,000เองอะโอ้โห ถ้าฟันของ โอ้โห 49,000 50,000นะครับ โอ้โหนี่ 90,000 เลย <laughs> เถื่อนกว่านะครับมิวทูเกราะนะฮะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะจะทำคลิป วิวัฒนาการร่างมิวทูเกราะ Master นะแล้วก็การเปลี่ยนฟอร์มนะครับ เป็น next gen นะ next gen ที่เป็นอาวุธถือนะฮะ เดี๋ยวรอกิจกรรมมันมาก่อนรอบที่แล้วพลาดนะไม่ได้ซื้อมานะฮะไม่ทันนะครับ มันอยู่ในร้านค้านะครับผมลืม ไม่ได้เข้ามาดูครับ โอเค ขอบอกเลยว่าร่าง Master ของมิวทูกรอนนี่โคตรเท่นะครับ แล้วหายากมากนะครับแล้วพลังโจมตีค่อนข้างแรงเท่าไหร่โอ้โห 170,000เลยนะครับ ถือว่าได้มาเยอะครับแต่ถ้าเกิดว่าตรงสาย3ตัวนี้จะได้ประมาณ 200,000อ่ะอย่างน้อยก็มีเงินไว้อัพแล้วนะครับ อ่ะสู้กันต่อเลย ถัดไปนะฮะ มารับในส่วนของ อ๋อเดี๋ยวผมยังไม่ได้ลงอะไรวะลังนักล่าเลย ไอ้ล่าโปเกมอนเทพอะนะฮะ โอเคมี5ใบนะฮะเดี๋ยวผมเข้ารอบนึงก่อนนะฮะเพื่อให้มันปลดล็อกค่าความสนุกก่อนแล้วก็ เดี๋ยวหลังไมค์ผมก็ไปเล่นต่อนะครับให้มันครบ คือใช้ครบอะครับ10ครั้งอะนะฮะมีคนมีสิทธิ์ลงได้10ครั้งคุณก็ลงไปนะฮะ คุณก็จะได้แต้มมาอัพตรานะ มันก็จะเพิ่ม ความเก่งกาจกับคุณได้มันจะเป็นไอเทมช่วยเหลือนะครับก็ทำกันได้นะครับมันมีตราเยอะนะ มันมีตาโร่ตาแอคแท็กตาเลือดอะไรพวกเนี้ย ผมก็อัพให้เป็นตาเลือดไปก่อน ก็วางเต็มแล้วนะเนี่ย3ตัวนะครับผม เดี๋ยวเบอร์รี่ก็ปลูกใหม่นะครับ เดี๋ยวตัวที่มันไม่นี่ลงบ้างดีกว่าโอ้นี่เต็ม เต็มหมดนะฮะ ดูตัวที่มันยังไม่เคยเอามาเข้านี่ครับโอเคเอากิราติน่าไปเดินเล่นนะครับเดี๋ยวเบอร์รี่ก็ปลูกสักอันนึงแล้วกันนะ ปลูกอันนึง โอเคเบอร์รี่ผมยังไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับ อ่ะต่อเลยแล้วกันเดี๋ยวไปอัพพลังกันดีกว่า ตันที่90แล้วมันเล่นอะไรต่อไม่ได้แล้วมีบอสโลกผมพลาดไปนะฮะไม่ได้เล่น เสียดายเลยไม่ได้ลงบอสโลกวันนี้ อ่ะอัพพลังกันนะครับโอ้โหได้แค่43เองอะ โอ้ได้น้อยมากนะครับกิราติน่านะครับ อ่ะอัพพลังกันนิดนึง15หน่วย อีกหน่อยก็จะเป็นกำลังหลักนะกิราติน่าคือแค่เล่นฟอร์มนี้ก็เก่งแล้วนะฮะ แต่ถ้าเป็น original form เนี่ยมันจะเป็นตัว buff ธาตุของธาตุผีนะครับอันนี้เคยอธิบายการจัดทีมของธาตุผีไปแล้วนะไปย้อนดูกันได้นะครับใน description ได้เลยนะ ในส่วนของ playlist นะครับ Poke Saga นะครับเข้าไปดูที่หน้าเพจไม่ใช่หน้าเพจดิหน้าช่องได้นะครับจะเป็น playlist Poke Saga นะครับหรือคุณจะดู ลิงก์ playlist ได้ที่ใต้คลิปก็ได้นะผมทำลิงก์ไว้ให้นะครับหรือใครดูจนจบนะครับคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะมีอยู่ท้ายคลิปอีกนะครับเป็นลิงก์ผมทำให้หมดนะฮะ ก็ให้ทุกคนได้ดูกันแบบเข้าถึงได้ง่ายนะฮะลองดูนะฮะ มันมีวิธีเข้าไปดูได้หลายแบบนะครับสำหรับคนที่ไม่เกียจกดเข้าช่องนะครับก็ดูตามลิงก์ที่แปะขวาบนได้นะครับมีหมดลิงก์ใต้คลิปลิงก์ขวาบนลิงก์ท้ายคลิปมีหมดนะฮะ ก็ทำไว้ให้หมดแล้วนะครับสำหรับ สาวกโปเกมอนนะฮะจัดไป อัพให้หนักอัพให้หนัก อันนี้เมื่อกี้อัพแล้วมันได้ทั้ง ATK กับ Special ATK นะครับได้ทั้งคู่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนั่นกันหน่อยนึงเสาท้องฟ้านะฮะเดี๋ยวผมเก็บของแป๊บ เสาท้องฟ้าเนี่ยมันยังติดอยู่ด่านหนึ่งนะผมต้องไปปั้นตัวรองนะ ไปปั้นอีกทีมหนึ่งนะครับให้มันได้ประมาณ 400,000 ถึงจะมาสู้ได้นะบอสแม่งเก่งไง พลังผมแค่ประมาณ 300,000 เองแม่งสู้ไม่ไหว มันเหลือบอสอีกตัวหนึ่งถ้าเกิดชนะเนี่ยจะได้สติกเกอร์ร่าง master ของลิซาดอนนะครับลิซาดอน X นะ เป็นร่าง master ฟรีนะครับ ตัวแรกเลยทุกคนจะต้องได้นะครับถ้าเกิดผ่านด่าน เสาท้องฟ้านะครับตามกำหนดที่มันให้นะครับ รู้สึกว่าตอนเจอหัวหน้าครั้งหนึ่งมันจะได้ประมาณ5หรือ10ใบแหละสะสมครบ200ใบครับนี่ครับมันจะได้สติกเกอร์ร่าง master ของ ลิซาดอน X มานะครับ เนี่ย 301,000 โหนิดเดียวนะฮะ ผมอาจจะต้องไปปั้นคาร์ดิโอนะฮะ อาจจะปั้นคาร์ดิโอยุงนะครับแล้วก็ตัวกิราติน่าขึ้นมาเป็นทีมสำรองก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอามาสู้แล้วกันขอเวลาสักวัน2วันนะไม่เกินนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาใช้ stamina กันนิดนึงนะครับ เอ้ากดผิดว่าจะไปกดบัตร EXP อ่ะโอเค ถ้าคิดอะไรไม่ออกครับ มากดเอาของตรงนี้นะฮะ ถือว่าการเอา stamina มาใช้นะครับฟาร์มของนะครับจะดี อ่ะเดี๋ยวผมบวกไปก่อนนะครับบวกให้เยอะๆเข้าไว้นะ เพราะว่าจะเปลี่ยนร่าง master เลยสักอย่างเนี่ยมันต้องบวก25นะขั้นต่ำ ถ้าบวกไม่ถึง25มันก็จะเปลี่ยนร่าง master ไม่ได้นะครับ มันมีเงื่อนไขแหละอ่ะ เดี๋ยวผมเคลียร์ด่านเก่าก่อนเป็นด่านเทพนะครับนี่ไงเนี่ยผมค้างอยู่4ด่านนะครับ1 2 3 4นะครับยังไม่ได้เล่นเลยนะฮะ มัวแต่ไปเล่นด่านโครงดูมังกรนะครับก็เลยไม่ได้เล่นด่านเทพเพราะว่าด่านเทพมันจะมีพวก item ที่มันหายากด้วยนะฮะ อ่ะจัดไปเอาให้จบแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ถึงพลังน้อยกว่าก็สู้ได้นะผมมี skill แก้ทางกันอยู่นะมีโปเกมอนที่แก้ทางได้นะครับอย่างเงี้ยอย่างบันกิรัสเนี่ยมันแพ้ต่อสู้ใช่ไหมก็เอาต่อสู้ตีเลย เนี่ยเห็นไหมฮะคูณ4นะ บันกิรัสคูณ4นะครับผม เพราะว่า เขามีธาตุหินกับธาตุความมืดผสมกันนะ มันแพ้ต่อสู้4เท่านะครับอันนี้ผมอธิบายไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วคลิปที่เป็นตาราง แพ้ชนะธาตุนะครับไปดูได้นะอันไหนคูณ2อันไหนคูณ4ผมอธิบายหมดนะฮะ ก็สังเกตสีให้ดีนะครับ ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยคือโจมตีปกตินะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงเนี่ยจะติด critical นะฮะถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ย พลังที่เป็นโจมตีสีฟ้าเนี่ยมันจะคูณ2นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีเหลืองเมื่อไหร่เนี่ยคือคูณ4นะมันจะใช้ได้ดีกับพวกที่ มันมี2ธาตุในตัวเดียวกันอะถ้าเกิดมันแพ้ทางมันแพ้หนักนะฮะ แต่มันก็ชนะธาตุธาตุหนึ่งนะครับคือเหมือนมันเอามาแก้ทางอีกธาตุหนึ่งแต่ว่ามันก็ลืมไปไงว่ามันจะมีอีกทางอีกธาตุหนึ่งที่มันสามารถโจมตีทะลุเข้าได้นะฮะ ก็คือคูณ4นั่นเอง อันไหนคูณ4บ้างไปดูได้เลยในคลิปที่แล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมลงไว้เดี๋ยวผมแชร์ลิงก์ไว้ก็ได้นะครับใต้ description นะครับ ลองกดดูได้หรือมุมขวาบนผมทำลิงก์ไว้ให้แล้วกัน ไปลองดูนะ นี่ไงแต่ถ้าสีแดงเงี้ยติดคินะฮะ อย่างเงี้ย2เท่าครับสีฟ้าจัดไป ดูแล้วกันดูสัญลักษณ์ก็ได้ลูกทรงลูกศรเนี่ยมันบอกหมดอยู่แล้วว่าโจมตีเข้าหรือโจมตีไม่เข้านะถ้าเป็นพลังสีแดงลงเนี่ยก็คือมันโจมตีติดแค่ครึ่งเดียวแหละนะครับอัดไม่เข้านะฮะ เฮ้ย โอ้โห นี่ไงโดนไปดิโดนไปดิ ยังไงอะยังไงอะ โดนไปดิคูณ2ไปดิ ไอ้พวกนี้มันมีธาตุเดียวไงธาตุดิน นี่ไงโดนไปดิธาตุดินนะคูณจะโดนพวกต่อสู้คูณ2นี่ไงโดนไปดิ เรียบร้อย4ดาว เขาเรียกว่า4ดาวเน้นๆ ก็เล่นด่านผจญภัยก็ดีอย่างนะมันได้เพชรด้วยนะฮะลุยกันต่อนะครับ เหลืออีก4ด่านนะครับ4ด่านมันก็จะผ่านแล้วนะฮะ จัดไปจัดไป ก็ถือว่าไม่ได้เก่งอะไรมากนะฮะเนี่ยโดนคูณ2อยู่แล้วนะฮะ มิวทูเกราะนะครับเล่นได้ไกลอะบอกแค่นี้นะฮะ ก็ถามว่าเก่งไหมก็เก่งนะมิวทูเกราะนะฮะ ไม่งั้นผมไม่แนะนำให้ คนที่ติดตามเกมนี้เลือกนะครับไม่งั้นผมจะไม่เลือกให้นะ เพราะว่ามันหายากอะแล้วมันก็เก่งนะฮะ โปเกมอนพลังจิตอะถึงมันจะชนะทางได้แค่2ธาตุนะ แต่ว่ามันใช้งานได้ค่อนข้างเยอะ คือเราจะไปสนใจทำไมครับในเมื่อโปเกมอนนะครับ แน่นอนครับมีท่าพลังจิตนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่ท่าโจมตีพลังจิตเนี่ยมันก็มีท่าโจมตีอื่นด้วยนะฮะ เนี่ยอย่างเนี้ยมันก็มีท่าโจมตี normal ด้วยอะไรด้วยนะฮะท่าพลังจิตท่าต่อสู้นะครับคือมันก็มีโจมตีได้ทั้ง3ธาตุอ่ะมันก็แก้ทางกันได้อยู่แล้วนะ ยิ่งเป็นโปเกมอนระดับมหากาพย์ด้วยนะฮะเขาไม่มีหรอกว่าธาตุโจมตีจะมีแค่ธาตุเดียวนะฮะถึงเขาจะเป็นธาตุผีธาตุพลังจิตเขาจะมีธาตุอื่นที่โจมตีแก้ทางกันได้อยู่แล้วนะไม่นั้นเขาจะไม่เรียกว่าเทพมหากาพย์นะครับ ไป ก็พยายามอัดในตัวที่มันปล่อยบัฟต่างๆก่อนนะฮะ เนี่ยสังเกตดูนะครับ ก็ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าให้ AI เล่นให้นะ บังคับเองดีกว่านะครับ บังคับเองสนุกกว่านะฮะ AI มันไม่ฉลาดเท่าเราอยู่แล้ว ไว้ให้ AI เล่นตอนที่เราไปทำธุระแล้วกัน อ่ะจัดไปเรียบร้อย อ่ะเหลืออีกเวฟนึงนะฮะโอเคมังกรขวามือครับแพ้ต่อสู้อีกต่างหาก <laughs> คือมันมีธาตุหินหรือธาตุดินนี่แหละในตัวมันนะตัวเมื่อกี้ก็เลยแพ้ทางธาตุต่อสู้นั่นเอง เนี่ยเมื่อกี้ธาตุพืชก็แพ้ไฟเต็มๆนะฮะ ไดรันก็แพ้น้ำไอเป็นธาตุน้ำแพ้ไฟฟ้าก็เจอไลชัวโรล่าอีกนะฮะ คือ3ตัวนี้ผมมาเป็นตัวแกนหลักของผมเลย อ่ะ 470,000 480,000กับ 530,000สู้ได้ไหมล่ะลองดู ถ้าเรามีโปเกมอนชนะทางอ่ะเราก็สู้ได้หมดแหละอย่างที่ผมบอกอ่ะ แต่ก็ต้องดูพลังด้วยนะสมเหตุสมผลนิดนึง โอเค โฉบทีก็ตายละอ่ะจัดไปทีหนึ่ง ultimate 40,000โอเคสวย อ่ะยังไงอ่ะต่อสู้ก็จบแล้วยิงเข้าไปเด ตึมเรียบร้อย เฮ้ยจะตายแล้วมิวทู ว่ามิวทูเกาะไปก่อนอ่ะ มิวทูเกาะ bye bye เอาได้อยู่เว้ย ไม่ยอมเว้ยได้3 3 4ดาวแล้วฮะ โกโรเนียก่อนเลยครับแพ้ต่อสู้เรียบร้อย 60,000 เรียบร้อย <laughs> สู่ขิดไป1ฮะ ไม่เป็นไรครับยัง คาบเส้น4เอาขึ้น4แล้วนะครับก็ยังได้4อยู่นะ เผาทีแฟบริดเรียบร้อยครับก็ได้ไปอีก4ดาวอีก1ด่านนะครับด่านสุดท้ายละ ก็จะผ่านเว็บนี้ไปนะฮะ ไม่รู้จะผ่านได้สักแค่ไหนนะนี่มัน 550,000แล้วนะมันไปไกลแล้วนะ เขามากกว่าเรา 6-7 หมื่นแล้วเริ่มจะเยอะแล้วนะครับ มันเริ่มจะไปไม่ไหวแล้ว โอเค เอ้ยโอ้โหโดน <laughs> เฮ้ยโอ้โหทำไมมันแข็งแกร่ง เกือบไปก็ยังเอาตัวรอดได้ นะสังเกตนะหลังๆเอ้ยโอ้โหกดผิด พลังจิตนะฮะถ้าพลังจิตตีความมืดไม่ได้นะครับ ไอตัวจระเข้สีแดงเมื่อกี้มันเป็นธาตุพลังจิตนะฮะ ลองนึกสภาพ ดูแล้วกันนะครับถ้าความมืดขออภัย ไอจระเข้เมื่อกี้ไม่มีธาตุความมืดนะฮะพลังจิตของตัวท่าไรชูโรล่ามตีไม่เข้านะ นี่ล่ะ คือมันก็แก้ทางได้บางท่าแหละนะฮะ แต่อย่าลืมนะครับมิวทูเกราะเขามีท่าอื่นด้วยนะฮะ ถ้าเกิดเขาใช้ท่าอื่นก็จบเหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกแหละจัด3ตัวก็ให้มันครอบคลุมนิดนึงนะฮะ ถ้าอยากจะได้เก่งท่าใดท่าหนึ่งก็ทำไปเลยนะฮะทำไปเลย อย่างผมเนี่ยผมยังไม่เน้น เอ้ย ไม่เรียบร้อยละ โอ้โห ตายนะครับ ด้อง ด้องเลยครับ เอาใหม่ ผมคิดว่าผมสู้ได้ด่านนี้นะฮะ แต่ว่าผมออก skill ผิดจังหวะ คือเขาเรียกอะไรผิด step อ่ะ เดี๋ยวผมเริ่มตัวนี้ก่อน อ่ะ เรียบร้อยเห็นไหม ส่วนกิราติน่าเนี่ยฟันธรรมดาพอนะฮะ เพราะว่าเขาแพ้มังกรใช่ไหมมังกรแพ้มังกรครับ เจอมังกรก็พอ เห็นไหมเกือบตาย เมื่อกี้ไปใช้บินไง อ่ะ ultimate ที กดไปทีนึง เอ้ย โอ้โห กดผิดอีกแล้ว เอาดิ ยังไงรอบนี้เหลืออยู่แล้ว เหลืออยู่แล้วครับ อ่ะ เมื่อกี้จัดตัวนี่ก่อนเลย นี่ล่ะ อ่ะ โกโลเนีย อ่ะ จัดไปที อ่ะ โฉบที โอเค ได้อยู่ ยังไงล่ะครับ อัดไม่เข้าอยู่แล้ว เจอท่าต่อสู้ไป เรียบร้อย เห็นไหม เหลือดันบาวตัวเดียวนะฮะ ดันบาวตัวเดียว ก็ปล่อยไปนะ ปล่อยไปตามยถากรรม ไม่เท่าไหร่อยู่แล้วดันบาวตัวนี้นะฮะ ร่างใหญ่เขาเป็นเมทากรอสนะ ถ้าเมทากรอสนี่ยังน่ากลัวอยู่นะฮะ เพราะเมทากรอสเขามีโจมตีธาตุเหล็กธาตุพลังจิตด้วยนะฮะ โอเค แฟร์บิดเนี่ยแพ้ไฟด้วย มีธาตุเหล็กนะฮะ เห็นไหม ทุบทำไมล่ะครับ เรียบร้อยฮะ wave สุดท้ายครับนะ4ดาวแล้ว อีวอทัลขวามือก่อนเลยนะครับ ไอ้นี่ตัวปล่อย buff นะครับ อย่าให้เล่นเด็ดขาด เอ้ย โอ้โห ตายครับ เอ้ย ยังมีโอกาสได้4ดาวอยู่ อ้าว เพเด ultimate มาพอดีครับ จบ4ดาว ultimate รัวๆ จบแล้วครับ เรียบร้อยนะ อย่างที่ผมบอกว่าจบที่4ดาวจริงๆนะฮะ คือเมื่อกี้มันมีการออก skill ผิดพลาดนะ อย่างที่บอกแหละ การคิดในการออก skill นะครับ ความรอบคอบนะ มีผลมากๆในการเล่นเกมนี้นะฮะ อย่าออก skill 4 5นะครับ ถ้าเกิดให้ AI เล่นให้ออก skill มั่วนะฮะ เล่นเองดีกว่านะครับ ถ้าอยากผ่านด่านสำคัญนะ พูดถึงอ่ะ เรามารับของกันนะครับ โอ้ย โอเค perfect ด้วย จัดไป 100 เพชรนะฮะ อีกที่หนึ่งนี่ด่านถัดไปเนาะ โอ้โห เปิดมาก็มากกว่าเรา 40,000 เลยอะไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา 470,000 นะครับ ก็พอไหวนะครับ จริงๆ มันน่าจะ 480,000 ตั้งนานแล้วนะ เหมือนผมไปถอดอะไรออกสักอย่างหนึ่งนะครับ พลังมันก็เลยลดลง อ่ะ โอเค ได้ดิ ได้ดิ เอ้าโหกลางโล่เหรอเพื่อน เรียบร้อย <laughs> กลางโล่ก็ร่วงไปไม่ค่อยเก่งมากด่านนี้ไม่ค่อยเก่งครับ สบายๆ ชิวๆแล้วนะฮะ ก็อาจจะสู้ด่านนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าพลังกายจะหมดก็ได้นะฮะ พลังกายจะหมดแล้วนะครับ น่าจะจบแล้วล่ะ เดี๋ยว สุดท้ายแล้วก็จะซื้อพลังกายครับผมใช้วันละ50เพชรอยู่แล้วนะผมไม่ปล่อยพลังกายทิ้งไปอยู่แล้ว นะครับวันหนึ่งเนี่ยได้ฟรีๆมาอยู่แล้วครับ300ใช่ไหม แล้วก็ซื้ออีก1ครั้งนะผม VP 0นะก็ได้อีก120ก็เป็น400กว่านะครับ วันหนึ่งใช้พลังกาย4ประมาณ500ครับรวมของเลเวลด้วยนะ วันละ500พลังกายนี่ก็เล่นได้เยอะแล้วนะ ใส่ฟรีนะครับทำได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ จริงๆเลเวล60เนี่ยต้องพลัง500,000แล้วผมมาช้ากว่ากำหนดด้วยซ้ำนะฮะ เพราะมัวแต่เอาพลังไปแชร์กันนะฮะไปเล่นปั้นตัวอื่นนะเสียเวลานะฮะก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนครับถ้าอยากจะเล่นให้ผ่านด่านไวๆนะครับปั้นแค่3ตัวแรกพอนะฮะยังไม่ต้องไปปั้นตัว4 5 6 7นะครับถ้าเกิดยังไม่เอาไปแข่งหมวดต่างๆอ่ะไม่ได้เอาไปลง PVP หรือไปลงสหพันธ์หรือลงอะไรต่างๆอ่ะนะครับถ้าเกิดเน้นผ่านด่านนะปั้นแค่3ตัวก็พอนะฮะ มันนั้นมันเปลืองของนะครับของมันควรที่จะมาอยู่ในตัวใดตัวหนึ่งพอนะฮะ โอเคผมมาดันไปปั้นตัว3ตัว4ตัว5ครับมันก็เลย ตัวหลักมันก็เลยไม่ถึงอ่ะโอเคเนี่ยอย่างผมบอกผมจะกดใช้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะเอาพลังกายมาใช้ให้หมดแล้วนะครับเพราะว่ามันก็จำเป็นต้องใช้จริงๆนะฮะ ก็จะเน้นนะครับเก็บเพชรละเพราะว่าเล่นด่านผจญภัยเนี่ยมันได้โปเกมอนด้วยได้เพชรด้วยนะฮะ ผมเป้าหมายของผมคือผมรอกิจกรรมทาบูเรเล่นะครับแล้วผมจะฟอร์มทีมพลังจิตเป็นทีมแรกแล้วกัน ผมคิดว่าผมจะได้ทีมพลังจิตก่อนนะครับก็คือจะให้ทาบูเรเล่ยืนตรงกลางเนาะ ก็มีมิวทูเกราะนะครับมีไลชูโรร่าเนาะในอนาคตก็อาจจะเปลี่ยนนะครับ เป็นตัวพลังจิตตัวอื่นนะฮะ ก็มีหลายตัวเหมือนกันพวกพลังจิตเนี่ยลูนาร่าก็พลังจิตโซกาเลโอก็พลังจิต เล่นได้หมดอะนะครับ ยืนคู่กันก็เก่งนะฮะ ได้หมดเหมือนกันถ้าพลังจิตมีเยอะนะครับมีหลายตัวให้เลือกเอ้าไปแล้วหนึ่งครับโอ้โห หลับไปหนึ่งนะฮะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เหมือนจะผิด step อีก <laughs> เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาซ่อมที่หลังแล้วกันนะ โอ้โหน่าจะไม่ไหวจริงๆว่ะไม่ใช่ซ่อมแล้วเหมือนจะไม่ไหวจริงๆ <laughs> พอตัวหลักตายตัว น้องน้อยก็ไม่ไหวแล้วอ่ะโอเค คิดว่านะครับ ไม่เล่นละพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมมาเอาพลังกายใช้เอามาใช้งานดีกว่า เอาพลังกายเนี่ยมาใช้ฟาร์มของอูได้เต็มแล้วครับ ได้150เพชรนะได้ แล้วก็ได้การ์ดม่วงมา20ใบฮะอ่ะเดี๋ยวมารับของก่อน ใช่สู้เสร็จเรามากดคุย quest ด้วยนะ มาได้ EXP นะครับเลเวลขึ้นไวด้วย ลืมเลยผมผ่านด่านมาเยอะผมไม่ได้มากดคุย quest เลย อ่ะมีอะไรพอจะอัพได้บ้างนะครับเดี๋ยวอัพให้หมด อ่ะเป็นช่วงนี้ช่วงอัพแล้วกันช่วงท้ายละ พลังกายก็จะหมดละไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วนะฮะเดี๋ยวไปฟาร์มก็พอเล่นด่านผจญภัยไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันตันนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาอัพให้มันใกล้500,000ดีกว่านะฮะเหลือนิดเดียวเหลือแค่ประมาณ 20,000 นะก็ 500,000 แล้ว ไม่ EP นี้ก็ EP หน้าแหละก็ 500,000 พอดีนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะแต่ยังไม่บรรลุเป้านะบรรลุเป้าของผมคือ 500,000 ใช่ เพอิญว่าผมติดค้างด่านเสาท้องฟ้าไว้นะผมต้องปั้นทีมรองด้วยไงโหเสียดายนะแล้วทีมหลักผมเมื่อไหร่จะ500,000แล้วเนี่ย คือมันต้องปั้นทีมรองมาสู้กับบอสตัวที่2นะไม่นั้นมันไม่ได้สติกเกอร์ร่าง master ของ ลิซาดอนเอ็ก เดี๋ยวผมเอาพลังกายมาผานก่อนนะฮะ เอาพลังกายมาจะให้เขาเรียกว่าจะให้นี่ไงผมก็จะมาปลด ซับ ค่าความสนิทที่30นะครับแล้วก็ได้ skill เพิ่มมาอีก1 skill นะครับเป็น skill สุดท้ายนะครับ ได้ passive มาแล้วนะครับก็อัพที่เหลือก็ทำหน้าที่อัพไปนะฮะ อัพให้มันเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะกิราติน่าเพิ่งจะ 59,000 เองตีไป 60,000 แล้วกัน ก็ยังอีกไกลเลยนะครับกว่าจะตามเพื่อนๆทันนะครับเพื่อนๆชุดใหญ่มันไป 130,000 140,000 กันแล้ว ยังอีกเท่าตัวเลยนะฮะ3เท่าตัวประมาณนั้นได้ เหลือด้านไหนที่ยังไม่ผ่านอีกอะ อะไรที่มันยังไม่ได้นี่ก็ต้องเคลียร์ให้หมดอะ โอเค160นะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะพลังการจะหมดละ โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ